เบิ่งก่อน สีแดงดี อ่ะสิตักให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ จ้ะ สีน่ากินแฮงพี่น้อง หอมนำ คันพี่น้องสิกินก็เอาไปปรุง ปรุงเครื่องเอาจ้ะ ใส่พริกป่นใส่ตะไคร้เอาใส่หัวหอมเอาจ้ะ จ้ะ หน้าตาน่ากินหอมหอม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานบ้านเนินจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกุ้งจ่อมจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเลยจ้า นี่ก็กุ้งจ่อมกุ้งฝอยเฮาเนาะกุ้งฝอยจ้ะ ก็มี น้ำปลาน้ำปลานี่เฮาสิใส่น้ำปลาทิพรสจ้ะ เป็นหยังจั่งใส่น้ำปลาทิพรสเพราะว่าทิพรสนี่สิเฮ็ดให้กุ้งโตแดง งามและเป็นตากินจ้ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวคั่วจ้ะแต่ข้าวคั่วน่ะเฮาก็สิใส่คั่วใส่ตอน เฮาสิหมักกุ้งไว้ก่อนคืนหนึ่งจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยจ้า เอากุ้งใส่โหลจ้ะ กุ้งก็ประมาณโลหนึ่งจ้ะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาทิพรสเนาะจ้ะใส่เอาว่าให้ท่วมกุ้ง เราบ่ต้องเติมน้ำเติมหยังจ้ะถึงเวลานั้นเขาก็สิออกน้ำเอง อ่ะ นี่ก็สิ นี่ก็สิท่วมกุ้งพอดีจ้ะ ขวดหนึ่ง แล้วคมกุ้ง ให้น้ำปลาท่วมจ้ะ แล้วเราก็สิหมักกุ้งไว้ หมักกุ้งใส่น้ำปลานี่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ มื้ออื่นเราสิมาใส่ข้าวคั่วจ้ะมื้ออื่นเราสิคั่วใส่ใหม่ๆจ้ะข้าวคั่ว อ่าขั้นตอนการคั่วข้าวเนาะจ้ะข้าวนี่เราก็สิใส่ข้าวเหนียวจ้ะเราสิใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้จ้ะ เอาว่า ผู้ใดมีข้าวหยังก็ใส่ข้าวนั้นล่ะจ้ะแต่อยู่บ้านนี่สิใส่ข้าวเหนียวจ้ะ คั่วร้อนอยู่นี่มันสิตำง่ายจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันจ้า เราสิตำเองนะจ้ะข้าวคั่ว บ่ได้ปั่นจ้ะ บ่ต้องเอาละเอียดจ้ะเอาพอหยาบจ้ะ เพราะว่าถ้าเรา ใส่กุ้งไป เขาก็สิละลายไปเอง เราก็สิพอแล้วจ้ะ ก็ว่าเราสิตำบ่ละเอียดปานใดจ้ะเอาพอหยาบ เพราะว่าเวลานั้นเขาก็สิละลายเองข้าวถ้าเราใส่หลายก็สิ อืดเด้อจ้ะข้าวสิอืด ใส่พอดี นี่จ้ะข้าวคั่ว อ่า หลังจากที่ทิ้งไว้คืนหนึ่งเนาะจ้ะกุ้ง สิมาทำการใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ จ้ะ ตัวแดงดีจ้ะ ข้าวคั่วก็สิเอาประมาณนี้จ้ะบ่ละเอียดเด้อจ้ะเอาพอหยาบ ข้าวคั่วนี่หลังจากที่เราคั่วแล้วตำแล้วนี่ทิ้งให้เย็นก่อนเด้อจ้ะจั่งค่อยใส่ เราสิมาใส่ข้าวคั่วกันจ้ะ คนเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ พอบ่ หอมข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อยก่อน เราสินับไปอีกอาทิตย์หนึ่งพุ่นเด้อจ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งสามารถกินได้จ้ะ เดี๋ยวได้อาทิตย์หนึ่งแล้วสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ หน้าตาสิเป็นแบบใด อ่าได้เวลาเจ็ดมื้อแล้วเนาะจ้ะเราสิมาเบิ่งกุ้งจ่อมกันจ้ะมาเบิ่งหน้าตาสิเป็นแบบใดเนาะ หอมหอมพี่น้องเปิดออกก็ได้ หอมข้าวคั่วหอมกุ้งโอ้ยให้พี่น้องเบิ่งกัน สีแดงดี อ่ะสิตักให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ สีน่ากินแฮงพี่น้อง หอมนำ คันพี่น้องสิกินก็เอาไปปรุง ปรุงเครื่องเอาจ้ะ ใส่พริกป่นใส่ตะไคร้เอาใส่หัวหอมเอาจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาน่ากินหอมหอม